ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้อยู่กับนูเปอร์แล้วก็ KINGNONKD นะเฮ้ย อะไรเนี่ย
อืม
รออัดคลิปกับอ้นก่อน
อะไรวะ
ดึกมากไหมอื
เราจะตีมังกรกันไง
มอันนี้ใครเนี่ยฮะเพื่อน
ไอ้กร ไอ้กร
โอเคนึกว่าแฟนนายโอเค เอาล่ะ คนดูวันนี้เรากลับมาใน
<laughs>
King Legacy นะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆเป็นคลิปที่เราจะทำการมาสอนด้านของอะไรนูเปอร์ หมัดกาแล็กซี่เนาะ
หมัดหมัดกราฟ
ใช่หมัดกราฟเองนะครับผมกาแล็กซี่ก็นูบได้แล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ไงเออแต่ว่าวันนี้เราแค่มาบอกนะ
เออ ง่าย
ไม่ได้บอกว่าเออสอนทำอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือจะบอกวิธีการทำมันนั่นแหละนะครับผมว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะโอเค ใครพร้อมที่จะทำแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับโอเค let's go ไปดูคลิปกันเลยครับผม มาคุณผู้ชมครับผมอย่างแรกเลยนูเปอร์เราจะต้องทำการทำอะไรครับ
เราต้องตีเจ้าตัวเนี้ยสามตัวเจ้าใหม่อ่ะ
อ่าเป็นเจ้าใหม่ใช่ไหมไหนเนี่ยพาไปเลยละกันมันเกิดแล้วใช่ไหม
แต่ละแต่ละ
โอเคเกิดพอดีเลยออนไลน์ก่อนออนไลน์
อะไรด้วยนะ
เปิดไปหนึ่งขอขี่คอดิเออ
มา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  ยังไม่อะไรอ่ะมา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 
อ่าไปเลย Let's go เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ดิไม่เอาอย่างนี้ดินายโอเคนะครับอย่างแรกเลยเราต้องตีเจ้าทะเลตัวใหม่สามตัวนะครับผมก็อันนี้เราจะทำการไปตีหนึ่งตัวก่อนละกันเนาะคุณผู้ชมโอเคอันนี้คือเลเวลก็ต้องโลกคือโลกสามแหละเนาะยังไงก็ต้องมาโลกสามเนาะ
เออทำไมมันสั่นอ่ะ <laughs> ใช่ ใช่โลกสาม
โอเคนี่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 มาแล้วเจ้าใหม่ก็คือเป็นเจ้าตัวเดิมอ่ะถูกไหมที่อัปเดตที่แล้วถูกปะ
ใช่ใช่ตัวเดิมแต่ว่าเป็นตัวนี้ไงตัวใหม่
โอเค เราใช้ผลใหม่สู้มันเลย
มันเสียงอะนะ
ใช่
เลือดแปดล้านเลยอ่ะโคตรเยอะ
ว้าวตัวฮาคิการสังเกตกดตัวอะไรวะ
ตัววาย
วาย เกือบตาย
ตายแล้วเหรอ
เกือบตายเราก่อน คิดถึงแม็กมากเลยวะนุ๊บ เอาแม็ก
ใช้แม็กมาเลยเชื่อเราเหอะ
เออคนดูผมว่า ใช้แม็กมาน่าจะโอเคกว่านะ มาครับผมมาครับผม เราต้องฆ่ามันให้ได้ เราฆ่ามันให้ได้
อัปเดตใหม่ได้อะไรบ้างวะ
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับนูเปอร์ เรายังไม่ได้เล่นเลยครับนูเปอร์นี่ครั้งแรกที่มาเล่นกับนูเปอร์รอบที่แล้วก็แค่รีวิวผลเฉย
อ๋อ
ๆโอเค ยาวๆไปครับตามยาวๆจริงๆแม็กมาไม่ควรตรงนี้นะคือตรงนี้ก็น่าจะโอเค ว่าเจ้าตัวนี้มันร้ายกาจ
ใช่โหดมาก
ร้ายกาจ
เลือดโคตรเยอะ
อืม ไปเลย damage ผมขึ้นรัวๆเลยครับ ยังไงก็เป็นผลลูกรักของผมนะในการตีเจ้าทะเลแม็กมาลูกรัก ใครชอบ
สแปม
คอมเมนต์ด้วย
เราว่าจะทำอยู่นะเก่ง
มานะ
เออมันตีเจ้ามันตีแล้วพวกนี้ดี
ใช่มันดีจริงๆมันรัวๆ เราสงสัย damage นะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมตีเจ้าใกล้จะตายเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะ มาคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ก็เลือดเหลือหนึ่งแสน
ได้อยู่แหละ
นุกเกพาลุยโอ้ my god ได้อะไรมาเนี่ยสิบโอ้โหสิบกว่าจะมันหนีนะ โอเค รับอะไรได้บ้างเนี่ย โอเคช่างมัน มาอันนี้นะครับผมก็วิธีแรกนะนูเปอร์ก็คือ
ใช่
อย่างแรกเลยเราต้องตีเจ้านั่นเองนะครับผมสามตัว นะจ๊ะไอ้น้องแล้วต่อไปอะนูเปอร์
ต่อไปก็ไปลงดัน
อ่าลงดัน
ต้องไปรับ quest อะไปรับ quest แล้วก็ไปลงดันหาไอ้ออฟ
ทำไมฉันขี่ขี่หัวเองไม่ได้วะ
สูงไปเปล่า
โอเค
เออ
อ่ะแล้วเราคือตอนนี้เราไปทำอะไรต่อครับ
แล้วก็ไปเกาะลงดันอะ
อ่าโอเค
ใช้ผลประตูดีกว่าไหม
ก็คือว่าให้เราไป ที่ นูเปอร์ลง
เกาะใหม่อะเกาะเกาะฟาร์มอะ
โอเคคือฆ่าตัวตายกันไหมหรือว่านูเปอร์พาฉันไปเลย
เดี๋ยวเราพาไปเดี๋ยวพาไป
โอเคก็คือให้เราลงดันกี่ครั้งนูเปอร์
ลงดันไปเรื่อยๆอะก็คือมันจะมีบอส
เอาออฟใช่ไหมเอาออฟ
ใช่มันจะมีบอสบอสมันจะสุ่มเกิดแต่ละดันอะ
อืมเกาะนี้ก็อยู่เดี๋ยวเปิดแผนที่ให้ดูแล้วกันเนาะ เกาะมันก็อยู่ประมาณนี้
กดไอ้ตรงเข็มทิศอะ
นะครับเนี่ยนะเกาะมันอยู่ประมาณนี้นี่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 นะครับ เกาะคุกอะใช่ไหมเกาะคุกอะคล้ายๆเกาะคุก
กดเข็มทิศเลยก็ได้นะ
ก็เข็มทิศนั่นแหละอ่าเข็มทิศเอาตรงนี้นะ
อืม มันก็จะชี้ทางมา
อืม มันจะเป็นรูปอะไรอะ
ฮะ
เข็มทิศเรามันเป็นรูปอะไรอะเรากด
อยู่ข้างๆขีดสามขีดอะเห็นว่าข้างข้างล่างอะ
เราเรารู้อยู่แต่ตอนนี้กดเข็มทิศมันมีบอกเหนือใต้อย่างเดียวนะ
ใช่เหรอไม่ไม่ไม่เข็มทิศอันเนี้ยเข็มทิศไม่ใช่ล็อกโค้ดอะ
ไหนวะเข็มทิศไหนวะ
เห็นตรงข้างหลอดเลือดปะซ้ายมือไอ้ขวามืออะตรงข้างๆขีดเมนูอะ
อ๋อเนี่ยภารกิจภารกิจอะนะ
เออนั่นแหละ
อืม
เห็นปะ
แต่ว่าเราบัญชีไปนู่นไง
เอาเหรอ
เวลเราน้อยหรือเปล่าเออใช่เวลต้องเวลตันไงโอเคมาเดี๋ยวเราลงดันก่อนนะครับผมก็คือดันเนี้ยเราต้องตามหาออฟกี่อันครับนูเปอร์
อ๋อเอเวลยังไม่ตันไง ออฟห้าอัน
ห้าอันมีอะไรบ้าง
มันก็เป็นออฟอันเดียวกันหมดแหละแค่มันจะ drop จากไอ้บอสแมกมากับบอสผล
อ่า ตัวอะไร
dark
อ่าสองตัวนี้นะคนดูสองตัวนี้นะ ก็เก็บแค่ห้าอันนะครับผมตีเจ้าสามอันเออตีเจ้าสามสามตัวแล้วก็เอาออฟสีดำนี่ใช่ไหมนูเปอร์เนี่ยใช่ไหม
ไม่ไม่มันจะเป็นออฟสีส้มไหมอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้การันตี
ส้มอ๋อนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมโอเคก็คือเราลองไปตีดูไม่รู้ว่ามันจะ
drop อยู่แล้ว
drop ให้ผมหรือเปล่านะคนดูรอดูแล้วกันนะครับ
ไม่ไม่
โอเค
drop อะถ้าใครไม่ได้ทำ quest แรกก่อนอะมันจะไม่ drop
เอาคือกูต้องทำคือตีเจ้าก่อนอะเอาง่ายใช่ไหม
ถ้าต้องตีเจ้าก่อนใช่
โอเค แล้วก็อย่างนะเตรียมเงินมาเท่าไหร่นะเปอร์
สี่สิบเก้าล้าน
สี่สิบเก้าล้านนะคุณผู้ชมถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับผมก็ฟาร์มกันไว้
โคตรเยอะ
ฟาร์มเงินกันไว้นะครับผมเพื่อที่จะมาทำ แบบชิวๆนะครับ โอเค
และดันก็จะดับกรงกรงเล็บด้วยนะ
อ๋อแบบ item item
เออเป็นเป็นดาบอะ
พวกมีด อ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
โอเคเรียบร้อยลงมาแล้วชั้นที่สอง
บอสก็จะเกิดชั้นที่ห้า
เฟี้ยวอ่ะ อ่าอุ้ยถือว่าเร็วนะนูเปอร์ไม่นานนะ ถ้าลงดันไม่นานนะ
เดี๋ยวพวกเราลงกันฟิวละ
ชิลอยู่แล้วนะครับผมระดับตึงอยู่แล้วระดับเอ่อ คือเราตามหาวันพีชเจอแล้วอะเล่นเกมวันพีชเนาะนูเปอร์บางทีเราตามหาวันพีชเจอแล้วมันคืออะไรอะแต่เราไม่บอกไง ถูกไหม
อืม
เรายังไม่บอกนะครับผม โอเค
มันไม่มี <laughs> เพราะมันไม่มี
นะเพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะยังเขายังไม่จบเหมือนกันนะครับผม โอเค ลงดันครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยที่ได้ลงดันอันเนี้ยนะก็รู้สึกว่ามันเป็นดันที่เขาเรียกว่ามันสนุกดีนะครับผมแบบ เพลินๆนะครับ ดันจริงๆฟาร์มพวกเงินได้ปะทูเปอร์ฟาร์มพวกเงินได้ปะ
ก็มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ฟาร์มเงินไม่แนะนำอ่ะไปไปตีไคโดดีกว่าถ้าฟาร์ม gem อ่ะได้
อืม ฟาร์ม gem นี่คือแนะนำตรงนี้เลย
เออลงดันอ่ะได้เยอะ
โอเคโอเค
แต่ถ้าเงินแม่งสูงสุดก็แค่สามแสนอ่ะ
ร้อย ตัวเดียวตัวเดียว เป้ อ่าลงดัน ว้าวว้าวว้าว ชั้นที่สามอยู่นะ
ใช่อันนี้ชั้นที่สาม
นูเปอร์ให้ดาบมันมาจำได้ไหม
ดับแล้วอ่ะไอ้นั่นนะ
เออเขาได้แล้วเจ้าคืนไหมเนี่ย
เราเราได้แล้วเราไปตีมาได้คืนแล้ว
ได้คืนแล้วโอ้โห มาคืนแล้ว
มันดับโคตรง่ายเลย <laughs> ดวงดีไง
ยังไง
เราเราเราก็ได้เคียวแล้วด้วยไม่อยากจะเมา
อ่ะได้เคียวแล้วเหรอ
ไม่อยากจะเมา
แอกแอก
ไม่โดนล้อแล้ว
คือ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 ได้เคียวยังไงครับครับหรือเปล่า
<laughs> ไม่เคียวค้าไม่ได้
อ๋อเฮ้ยช่วงช่วงไหนเริ่ม
แน่นอน
หลังๆเกมก็น่าจะปล่อยแล้วแหละนะครับผมน่าจะปล่อยเอาของละนะ ก็จะง่ายง่ายขึ้นนะโนเบอร์ แต่เราได้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วเด็ก
ยากเลยแหละ
<laughs> ตั้งแต่เกมมาแรกๆแล้วเด็ก
รูปลักษณ์ไง
ลูกรักอยู่แล้ว โอเค ต่อไปน้องเลือดโอ้ตัวนี้เลือดหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะคุณผู้ชม
ถ้าถ้ามาหลายคนด้วยมันจะเพิ่มน่าจะเพิ่มสองแสนห้ามั้ง
อ๋อ ก็คือยิ่งเยอะยิ่งเพิ่ม
เพราะตอนเรามากันเออยิ่งเยอะยิ่งเพิ่ม มาคนเดียวมาสองคนมันจะประมาณล้านห้า แต่ว่าชั้นห้าเลือดน้อยกว่าไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันปกติมันจะสุ่มเป็นบอสที่แบบ drop ของไงแต่ตัวนี้มันไม่ไม่ drop
ตัวนี้คือตัวฟรีป่ะงั้น
ใช่ตีเฉยแต่จริงตัวนี้มันเอาไว้ทำเผ่าเจ้า วี สาม
อืม ไหนนูเปอร์ชั้นที่ห้าใช่ป่ะ
เจอปะ นี่ไงเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
โอ้โหตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ตัวนี้แหละ ถ้าเกิดว่าทำ quest แรกเสร็จแล้วมันจะ drop ใจตัวนี้แหละ
โอเคเป็นตัวนี้นะเป็นตัวผลอะไรเนี่ย
ผลแบ็กมากับผล dark อ่ะ มันก็จะสุ่มเกิดสองตัวเนี้ยมันจะสุ่มเกิดตัวอื่นด้วยแหละพวกเอ่อพวกอะไรนั่นน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ย
แล้วมันมีแล้วมันมีกี่ชั้นอุ้ยผมได้รับของด้วย
มีแค่ห้าชั้นนี่แหละ
โชคดีจัด จัดเลยว่ะ เชี่ย
เดี๋ยวเจ้าเยียจัดแต่มีแล้ว
<laughs> แต่มีแล้วอะครับ
บอก <laughs>
เอาเอาเจม
โคตรเกลียดคำว่าโชคดีจัดๆเนี่ย
เอาเออเอาเจมไหมผมได้ไหมอ่ะ แรกไงแรกไง
จบทีบางทีก็ได้เป็นยี่สิบ gem สามสิบ gem แล้วมั้งเนี่ย มันมีเกรดของ rank ด้วยนะ rank ถ้าเกิดถ้าเกิดจบเร็วก็จะได้ rank S อะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็จะได้ของดีก็จะ drop ของเยอะขึ้นเลย
แล้วมันมีกี่ชั้นนะนูเปอร์
ก็มีแค่ห้าชั้นนี่แหละ
อ๋อนี่คือชั้นสุดท้ายแล้วเฮ้ยถือว่าลงดันไม่ยากนะ
อืม
dungeon ใหม่ไม่ยากนะคุณโดชิลนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ผมว่าหมัดกราฟนูเปอร์ว่าทำง่ายจริงไหม
ใช่เหมือนกันทำง่ายมันเอาไว้แบบ
ก็คือตี ตีเจ้าสามตัวเก็บ orb ห้าอันแล้วอะไรต่อ
อืม แล้วก็ไปตีเอา orb อะไปเสกบอส
อืม orb ไปเสกบอส
แล้วก็ตีบอสเสร็จปุ๊บก็ซื้อได้เลย
orb ไปเสกบอสคือเอา orb ห้าอันนั้นนะไปเสกบอส
ใช่ไปเสกบอสเอบอสหมัดกราฟอะ
อ่าโอเคอ่ะสมมุติเราฟาร์มมาละอ่ะ เจ้าทะเลตีเสร็จละอ่ะสามอัน
นะแล้วก็มาตรงนี้
มี orb ละห้าอันอ่ะไงต่อครับ
ตรงนี้ อ่ะมาเนี่ยมาเนี่ยข้างหลังนี่เลย
อย่าลืมนั่งมีเงินด้วยนะต้องเอาเงินมาด้วยนะคุณดูผมแนะนำไปฟาร์มเงินมาก่อนตอนนี้ผมมีร้อยกว่า M ก็พอนะพอพอพอ
อืม
หนึ่งร้อย M
ก่อนจะตีเจ้าก่อนจะทำอะไรก็ต้องมารับ quest ที่นี่อ่ะ
อ่าก็คือ
ไหนวะ
จริงๆเราควรพูดตั้งแต่แรกนะอันเนี้ยอนุเปอร์
เออช่างมันเถอะ
เออเดี๋ยวคุณดูว่าเลยซวยเลย
<laughs> ไหนวะ
<laughs> เดี๋ยวคุณดูด่าเอ้ยผมตีไม่เห็นได้เลยวะ
แป๊บนึงนะ
พี่ ก็คือเอาง่ายคือทุกคนเริ่ม quest ทุกอย่างเนี่ยคุณคุณต้องมาตรงนี้นะเออเดี๋ยว
มานี่ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวผมอาจจะตัดตรงนี้ไว้สองสองช่วงก็คืออ่ะแบบว่าคืออ่ะอย่างแรกเลยนะก็คือมารับตัวนี้ก่อนอ่ะแล้วค่อยไปเริ่มทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมโอเคไหม
รับ quest ใช่รับ รับไปตีเจ้าแล้วก็กลับมารับใหม่
นี่นะครับ
แล้วไปเอา orb แล้วกลับมารับใหม่
อ๋อเข้าใจละนี่ไงมันบอกให้ผมไปจัดการอีกสองตัวเนี่ยเห็นไหมถ้าเราจัดการสองตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
อ่ะครบสามตัวเสร็จปุ๊บเราก็มาคุยกับตัวนี้ถูกไหมนูเปอร์
ใช่
แล้วมันก็จะให้เราไปลงดันถูกไหม
ใช่ให้เราไปลงดัน
เพื่อเก็บ orb ห้าอัน
ใช่เพื่อเก็บ orb ถ้าเกิดว่าทำ quest แรกไม่เสร็จมันจะไม่มันจะไม่ drop orb
อ่าโอเคอ่ะสมมติเก็บห้าอันปุ๊บแล้วเราก็กดเข้าไปแล้วไงต่อนูเปอร์
แล้วก็มาเสกตรงนี้บอสก็จะเกิดตรงนี้
อ๋อมันมาเสกตรงนี้เลย บอสเกิดตรงนี้อ่ะแล้วไงต่อ
ใช่บอสกระจอกมากอะ
กากมากแล้วไงต่อ
เออแล้วตีตีบอสเสร็จแล้วก็มาซื้อได้เลย
อ๋อซื้อด้วยการทำเงินเท่าไหร่
ได้สี่สิบเก้าล้านแค่นั้นเลย
โอ้โหพระเจ้าไหนไหนไหนโชว์หน่อยดิเอา เอ็ม วัน ครับ เอ็ม วัน
เออ
โอ้สุดยอดเลยเอางี้เดี๋ยวผมเอาเอาจอนูเปอร์ดีกว่าน้องคนดูมันจะได้ดูง่ายนูเปอร์แชร์จอที มาคนดูครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า เอ็ม วัน นูเปอร์เป็นแบบนี้ใช่ไหม
แต่เป็นต่อยธรรมดาเนี่ย
อ่าโอเค skill Z อ่ะ
อันนี้จะพุ่งไปจับอ่ะถ้าโดนคนอ่ะ
โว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 เอา
พุ่งไปต่อย
เอาต่อยอ้นได้ไหมไอไอไอออกอะไรเลย
อ่าได้ได้ได้
เราตีผมเลยตีผมเลย อยากโดนกาแล็กซี่จัดอ่ะเอาเลยละกัน
อ่ะ
อุ้ยเอฟเฟกต์อย่างสวยเลยอ่ะ
เนี่ยต่อยอ่ะ
เอฟเฟกต์สวยมากนะอันนี้จริงๆเลยนะผมยอมรับเลยก็น้องคนนี้ผมก็เห็นฝีมือน้องเขานะ
นี่ X
เชี่ยแม่งสวยมากเลยนุ๊ก ดูเอฟเฟกต์เขาเดี๋ยว
เก่ง
แบบเป็นสีลุ้งอ่ะแบบเขาเรียกว่าไงดูดิ
skill C
โอ้ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดโอ้แบบท่ากราฟเลยนะปาระเบิดเงี้ย โอเค
อันนี้ skill E
โอ้โหเปิดเครื่องกูเลยนะ
ลูกตุ้มลูกตุ้ม
กูจะตายแล้วนุ๊กอีกทีหนึ่งไป
แล้วก็ skill V มันก็จะลากขึ้น
สิบ นี่อ๋อลากแบบนี้ขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ Galaxy Impact เบ้ง โอ้โหอัดหัวกู
ตายป่าวะไม่ตายหรอกมั้งเอาตายนี่หว่า
เรียบร้อยแตกครับผม โอเคคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ Galaxy Impact นะสำหรับผมนะยากไหมถามว่ายากไหมอันนี้ผมพูดตรงเลยนะไม่ยากอ่ะจริงๆเลยไม่ยากแล้วก็ง่ายด้วยดีมากเลยอ่ะจริงๆนะคุณผู้ชมคือตีเจ้าสามตัวไปรับ quest แล้วก็อ่าตีเจ้าเสร็จปุ๊บก็ ไปลงดัน
ทุกอย่างมันการันตีอ่ะ
มันเออมันกำลังตีอยู่แล้วมันเลยดูง่ายอ่ะคุณดูนั่นแหละครับผมวิธีการทำง่ายๆแบบนี้จริงๆยูทูบเบอร์หลายคนก็ทำไปแล้วนะนูเปอร์จริงๆอ่ะแต่ว่าคลิปผมอาจจะลงช้าหน่อยขออภัยจริงๆนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะนูเปอร์ไม่มีคลิปยาวขนาดนั้นเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวรอเวลาผมมาแล้วกันผมจะมาทำคลิปนะครับผมกับนูเปอร์คินเนซี่แล้วอะไรต่อนูเปอร์
อืม
กับเกมปลูกสวนอ่ะเองได้ทำไหมเองเล่นไหม
เออเล่นอยู่นิดหน่อย
โอเค เดี๋ยวค่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอผมมาก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันคนดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมไปติดตามช่องนูเปอร์ด้วยละกันนะครับเขาลงคลิปบ่อยมากส่วนผมเองก็ นั่นแหละครับคนดูโอเค
ตามอารมณ์
ตามอารมณ์นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you รักนะเจ้าอ้วนทุกคน